忘れない愛を歌うようにね。回り出したあの子と僕の未来が止まりどっかでまたやり直せたら、回り出したあの子と僕が被害者面でどっかをまた練り歩けたら。
ไงทุกคน วันนี้เด็ก CTP มีกิจกรรมสุดมันจาก CP มาฝากกัน บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆ เพราะพวกเรายกแก๊งมาถึงกาญจนบุรี ทั้งสนุก ทั้งฮา วิวก็ปังปัง เดี๋ยวจะหาว่าโม้ไปดูกันเลยดีกว่า กิจกรรมในช่วงเช้ามีชื่อว่า ค่ายอาสาพาน้องเรียนจีน และกิจกรรมในช่วงเช้าจะแบ่งออกเป็น 5 ฐาน และแบ่งน้องออกเป็น 5 กลุ่ม เพื่อไปเล่นตามฐานที่พี่ๆ CP เตรียมไว้ ฐานที่ 1 ฐานสี ฐานที่ 2 ฐานร้องเพลง ฐานที่ 3 ฐานสัตว์ ฐานที่ 4 ฐานผลไม้ และฐานที่ 5 ฐานตัวเลข ที่พักของเราในวันนี้คือ Heaven Cal Resort เช็คอินเสร็จเตรียมเล่นกิจกรรมต่อไปกันเลย เริ่มด้วยการสันทนาการจากพี่ๆทางรีสอร์ท เป็นการสร้างความบันเทิงให้แก่เหล่า CP กิจกรรมต่อไปคือล่องแพเปียกที่แม่น้ำแคล กิจกรรมในช่วงค่ำคือ สายสัมพันธ์ สายใยใจจีน และมีการประกวดในหัวข้อ งานวัดฮาเฮ X ไทบ้านเดอะซีรีส์ และไฮไลท์ในช่วงค่ำคืนนี้
ขอเชิญเข้าไปในวงด้วยนะคะ